สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ สุดดีใจนะคะ สุดดีใจนะวันนี้ FC เดินทางมาจากเยอรมนี มอบสินน้ำใจนะ
ถ่ายไว้เลยถ้างั้นนะเพราะว่าแม่
นะ ให้กับคนที่ช่วยงานลุงป้าอยู่ที่ลานนะคะ
ใครจะมาร้องเรียนเรา
โอ้ดีใจมากเลยนะวันนี้
เป็นกำลังใจเฮ้ยป้าคำใสคงไม่เอาแล้วมั้งเต็มกระเป๋าแล้ว
โอ้ยหมดเนื้อหมดตัวก็มีแค่
อย่าพูดหมดเนื้อ
เอ๊ะแม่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 
มันไม่ใช่อยู่ในตัวหมดแค่นี้
แม่
ปากปลาแห้งมันอยู่หมดเนื้อ
แม่เขาไม่ให้เบา
เนื้อหมดตัวอยู่
คุณอนุวัฒน์ มาแม่
มาแม่
เรียกว่าสละให้ทุกคนพี่นันบอกพี่นันเสียแล้ว
ป้าพูด
แม่ย่าปะเดี๋ยวจะได้
ติดต่อ
เขามาแล้วเขาคุยไปคุยมาไปกินข้าว
อ่ะ
กล้องพร้อม
กล้องพร้อมกล้องพร้อม
คนเข้ามารับกับแม่แม่พวกเราแล้ว
จ้าเดี๋ยวให้อาวุโสก่อน
อาวุโสโอเค
ให้แก่เข้าก่อนเลยครับ
อ๋อ
เอาย่าชี้แกงว่า
โอ้ย
ลูกชีสะเทือน
FC มาให้สินน้ำใจที่ช่วยงานลุงช่างอยู่ที่นี่ นะเพราะว่าเพิ่นตั้งใจนะ เดี๋ยวเรานั่งก่อนเพราะว่า ไม่ถึง FC พูดไปก็น้ำตาก็จะคลอนะเพราะดูมา4 ปีแล้ว นะ ไป ภาษาตามลำดับอาวุโส
สาธุสาธุเรนูนะคะ ก็ให้เงินคนละพัน ก็ขอให้กลับไปหาเจ้าล้านเท่านะคะ ขอให้บุญหนุนนำขอให้มีแต่โชคแต่ลาภหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลมีเศรษฐีร้อยล้าน มือของ เจ้าหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้ามันหาผลอย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพแข็งแรง แข่งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ครอบครัวของเจ้าขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแก่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ขอให้คิดอะไร
แม่คำใสให้พรพวกเราไม่ต้องให้พรเลยนะเพราะว่าแม่คำใสคนเดียวก็ครบหมดแล้วสาธุสาธุสาธุ FC ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะ เราก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้เครื่องอันนี้เหรอ
แม่แม่แม่ นี่โอ้แม่
ให้เสือก็ได้โทรเข้าไป call center คุยให้ก็ได้ ของเนี่ยที่เงินมันหายไปอยากรู้ว่ายอด 900 กว่าบาทหายไปไหน
น้ำเสารถมาให้แม่ยัง
รู้เรื่องกันแล้วบอก
รู้แล้วครับเขาขอบคุณมาแล้ว
เข้าไปไปปุ๊
น้ำเสารถเหรอ
ไป
มาแล้วแม่ไป
เอามาแล้วเหรอ
แอนเสือมาปุ๊มา
รับก่อนเนาะรับก่อนเนาะเอาไปหรือยังเข้า
เอาไปไหน
หาลูกว่าไง
เราอายุน้อยที่สุด
อายุน้อยที่สุด
พี่
โดโช
พี่นวัด
มินไปรับให้ช่องแม่เดี๋ยวลูก ไปรับให้ช่อง
มินไปรับให้ช่องแม่บอก
ช่องแม่นะคะไป
มามินมา
อ้าวมินน้อย
ไปรับเดียวไง
อ้าว
เออ
ไม่ได้หนูไปแล้ว
เขินเขิน
โอ้วิ่งแล้วเขิน
ยังไม่คุ้นเขินหน่อย
โอ้โห บุกถึงหลังคาเลยฮะ เดี๋ยวไม่ให้ถึงหลังคาเลยนะ
เป็นกำลังใจ
มีทีมงาน
นี่ค่ะนี่ฮะ ให้แม่เปรี้ยวนะ ให้แม่เปรี้ยว เอ้ยไหว้สวยเลยไหว้สวยเลย
โอ้ไปเซเว่นได้10 วันเลยนะเนี่ย
FC ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะ นะคะ น้ำตาไหลเลย เมื่อแม่คำใสอวยพร แม่ร้องไห้เลย
แม่ก็ร้องไห้ด้วย
โอ้ แม่ร้องไห้เลยนะ ดู
มินมิน มินน้อย มินน้อยเอามาแลกกับลูกเสือมาอ่ะ อ่ะแลกกับลูกเสืออ่ะแลกกับลูกเสือ
ก็เป็นภาพประทับใจนะคะ
แลกกันนะแลกกันนะ
FC มอบให้สวทุกท่านนะคะ 1,000 บาทนะเพราะว่าอยู่ช่วยงานลุงป้านะคะ
ก็เลยน้ำตาไหลด้วย
นะ ชื่อ FC ชื่ออะไรนะ
วันละ30 บาทพอ
ชื่ออะไรนะพี่อะไรนะพี่อะไรเนาะ
นั่งรวมถ่ายรูปกับแม่เพิ่นหน่อยเป็นที่ระลึกมา
โอ้ได้เลยค่ะ งั้นเรานั่งตรงนี้เนาะ
ตั้งหลายปี
เออเดี๋ยวเราเอากล้องตั้งตรงนี้เชิญค่ะเชิญค่ะไปเดี๋ยวเราไปนั่ง อ่ะกล้องด้านนี้นะคะ กล้องมาทางนี้กล้องมาทางนี้
จะได้กิฟต์ได้ตัง
กล้องมาทางนี้นะคะ ส่วนพวกเราก็จะนั่งอย่างนี้นะ
mini heart mini heart
ส่วนพวกเราก็จะนั่งอย่างนี้นะพี่น้องมา
เราจะได้อยู่ด้วยกันนะ เรานั่งยองได้แน่เพราะว่าอายุน้อย 70แล้ว
มีน้อยมาไหม มาแล้วถ่ายรูปเร็ว
เร็ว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 
โอ้แม่
แม่นั่งเอง
เร็วเร็ว
ยิ้มหวานยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลย อ่ะ mini heart กันหน่อย
อ่ะ mini heart ลูก mini heart ดูกล้องดูกล้องมีน้อยดูกล้องลูก มีน้อยดูกล้องลูก
มามา
ครับถ่ายแล้วครับกล้องป้าเดี๋ยวขอป้าเอานะ ครับ
ไปไหนอ่ะ
ถ่ายกล้องป้าบนโต๊ะใช่ไหมกล้องป้าบนโต๊ะเหรอ
น้องป้าพี่วัดถือ
กล้องป้าอยู่นี่ครับ
อ๋อโอเค
ถ่ายแล้วครับ
เงินติดกระเป๋ามานี่ก็ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
น้อยมองกล้องมอง
ยังยังยัง
วัดมีน้อยมอง
ถ่ายกล้องเลยถ่ายรูป
ผมไม่นับนะครับ ผมไม่นับนะ นะครับ ยิ้มสวยไว้เลย ชี้ไว้ ก็ชี้
อะไรของว่าของป้าเนี่ย
โอเคครับ
กดผิดอะไรนะ
เดี๋ยวกล้องโน้นยังไม่ได้เลย
ไม่ได้นะ
ช่วยถ่ายเขาหน่อยค่ะ
มันหากล้องไม่ได้
ของป้าต้องเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้หนูนี่
ป้า stop ไปเหรอครับ
จ้าจ้า
stop วิดีโอเลยนะ
โอเคถ่ายคลิปไว้ใช่ไหม
อ้าวไม่ได้ถ่าย
กล้องเขาทำมาหากินนะ
ถ่ายคลิปไปภาพนี้ถ่ายคลิปไปหน่อย
เอาถ่ายแล้วครับ เอางั้นถ่ายคลิปต่อ
เขากล้องทำมาหา
หมดแล้วใช่ไหมเวลาเดินหรือยัง
เวลาเดินแล้วครับ เมื่อกี้นึกว่าถ่ายวิดีโออยู่ เออ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามยิ้ม เอาวิดีโออีกเดี๋ยว
วิดีโอก็ได้เคลื่อนไหวได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออีกภาพหนึ่ง
นั่นเล่นแล้วเล่นแล้ว
เอาละมากล้องมาแล้วอ้าวหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยค่ะ
มียิ้มหน่อยลูก
เดี๋ยวนะ หนูด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวพี่
ดีเลย
โอเค ขอบคุณค่ะโอ้เดี๋ยวแม่ขอยังก่อนนะแม่นะ
โอ้ยน่ารักจังเลยวันนี้น่ะ
โอเคนะ เป็นภาพที่ประทับใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดี